สารผู้ชายจัดเลยอ่ะ
โอ้โหแล้วผู้หญิงแม่งแบบโคตรเลวอ่ะ
เออเด
ผู้หญิงก็ร้ายชายก็เลวอ่ะ
ชายไปถึงไอ้เม้งนะ
ใช่ไปถึงไอ้เม้งอ่ะ ยังเลวอ่ะ
หมอฉีดยาหน่อยครับฉีดยาหน่อยฉีดยาหน่อย
ตะฉีดพี่ เข็มหมด
อ๋อ อย่างอย่างนั้นเหรอ
ไป
มันจะขึ้นศาลมันเป็นแฟนกันมันไม่ได้เป็นผัวเมียกันลุงมันต้องมีการแต่งงานจดทะเบียนสมรสก่อน
<coughs> เออเออ ถ้าอย่างนี้ถ้าไม่ได้แต่งงานกันก็ใครเป็นเจ้าของบ้านก็ได้ไปที่เป็นสิทธิ์
ใช่ ใช่เพราะว่าก่อนตัดสินตอนตอนนั้นมันรักกันไง
อืมอืม
อืมมันก็ตัดสินใจแล้วอ่ะก็ต้องยอมรับอ่ะ มันตุ้มเม้งเลยอ่ะอะไรเงี้ย ลุงจะขับอ้อมบ้านทำไมอ่ะไม่เข้าใจอ่ะคุณลุงขับอ้อมแบบอ้อมอ้อมเลยอ่ะ
จำทางไม่ได้เหี้ย
ตรงนะตรงตรงไม่ต้องเลี้ยวตรงไป
เออไม่ต้องบอกเลยไม่ต้องบอกเลย กูจำน่าจะจำได้อยู่ แล้วขวาหน้า ขวาหน้าซ้าย ไม่เนียนตรงนี้ไม่เนียนเลยไม่เนียนไม่เนียน
ตรงนี้ไม่เนียนเลย
ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกตรงนี้ตรงนี้เนียน
เออตรงเนียน
เอ้ยเนี่ยพุ่มนะ
ข้างบนนี้เนียนข้างบนนี้
ข้างบนไหนเนียน
เนียนเนียนข้างบนบนข้างบนเนียนเนียนเนียน
เนียน
แต่มันได้แค่คนเดียว เอ้ยเนี่ยลุงเงินลุงเนียน
เฮ้ยคนของเรามีแค่นี้เองเหรอ
มีอย่างในพุ่มมีครับอีกเยอะ
เรียกออกมาดิรวมไม่หมดเลย <coughs> รวมไม่หมด เดี๋ยวจะบอกแผน
พี่ลองดูเงาดิ ทำไมเป็นอย่างนั้นวะ
มันหลับคาประตูแล้วมั้งเนี่ยไอไอไอคนนั้นอะ
แต่เมื่อกูได้ยินเสียงใครกระโดดน้ำไม่รู้อะแล้วใครมาขับรถเวียนแถวบ้านเราวะ
แต่พี่โจออกมา
เฮ้ยรวมคนนี้มีแค่นี้เหรอไอ้สัตว์ หายไปไหนหมดอ่ะ
มือปะเนี่ยไม่ต้องใส่ใช่ไหม
ไอ้แจ็คอยู่ไหนอะ
เห็นไปเปลี่ยนชุดนะครับ
ไอ้แจ็คไม่อยู่ไม่หรอ
อยู่
เสียงน้ำข้างหน้า
ไอ้แจ็คอยู่ไหน
อยู่ในบ้านครับ
ไหนอะ
อ๋อได้อ่านหนังสืออยู่ครับกำลังจะออกไปครับ
ตอนนี้เรามีกี่คนหนึ่งสองสามแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไอ้แจ็คอีกแล้วขาดใครอะ ไอ้โจอยู่นี่ปะ ในนี้มีใครบ้างอะ
อยู่อยู่อยู่
ผมเปลี่ยนชุดแป๊บครับ
ไอ้จุกอะ
ไอ้แจ็คไม่ต้องเปลี่ยนไอ้แจ็คไม่ต้องเปลี่ยน
ไอ้จุกอะ
เล่นนอกบ้านไม่กี่คน
กูไม่รู้
จะกูน่าจะหลับแถวนี้
เรียกจุกดิเรียกจุกดิ กี่คนแล้วขาดใครไว้มาดีอ่ะไอ้มาดีไอ้เต๋ย
แต่อยู่
ไอ้เต๋ยอ้าวขาดใคร
มาดีไม่อยู่
มาดีพี่พิงค์
ไอ้มาดีพิงเรียกดิ
ลุงชาย
อิโนด้วย
แกงแกงแกงคณะคณะฟาร์มอยู่แหละแกงเนี้ยอยู่ไหนมาดีอยู่ไหน
จอจอจอ
เรียกทุกคนมา ผมอาจจะเป็นเจ้าของบ้านครับ แล้วก็ค่อยไอ้นี่ ผมเป็นตรงผมไอ้นี่ก่อนแล้วก็เดี๋ยว เอ่อ อย่าวิ่งไว วิธีกันในบ้านวิธีกันในบ้านอืม ต้องอยู่ข้างมุมนี้ไว้ แล้วก็เล็ง เล็ง เล็งประตูพังมันก็โถมเข้ามา ต้องวิ่งหนีออกไปหลังบ้านก่อนให้คนเล่นข้างบนคนหนึ่ง เล่นข้างบนสักสองสามคน
มาด่าเลยมันแทงหรือไง
ไม่แล้วแล้วแล้วผัวมันก็เรียกแล้วเมียไอ้ผู้หญิงคนนึงมันก็ไปรับหน้าใช่ไหมเมียมันแหละเมียเมียผู้ชายมันก็แหละ รับหน้าแล้วแล้วก็นี้มันก็เปิดประตูเข้าไปแล้วผัวแม่งพังประตูเว้ยวิ่งไปต่อยเม้งในห้องอ่ะ เออ
ใช่เหรอ
จริงอ่ะเออไอ้เม้งไอ้เม้งเบ่งใหญ่เลยเออทำลายทำลายทำลายที่ดีตำรวจเลยดูชุดด้วยดูชุดด้วยทำไรแล้วคือแบบเสื้อผ้าไม่ได้ใส่อ่ะผู้หญิงไม่ใส่เสื้อผ้า
โอ้โห
ไม่ใส่เลยเลยอ่ะ เชี่ย
มันต้องเป็นข่าวแล้วมันต้องเป็นข่าว
สองหนึ่งอ่ะ
ถึงผบตรเลยนะ
เออผบอ่ะ
จะทำอย่างนั้นวะ
อย่างว่ามีตังค์
จำคนอ่ะ คือจังหวะที่จะหยิบผู้หญิงแม่งร้องแบบพี่พี่เม้งขาหนูจะกระฉีค่ะพี่เม้ง พี่เม้งจะแทงจริงๆพี่เม้งจะใส่จริงๆเหรอคะ เนี่ยพูดคำนี้ไม่ได้พูดแทงอ่ะพี่เม้งจะใส่มันจริงๆเหรอคะเนี่ยดูดิเชี่ย
มันจะคิดเป็นไหนได้อีกวะใช่ป่ะ
เออตำรวจเต็มเลยอะตรงนั้นอะตอนนั้นอะ แล้วไอ้
ไม่เขาอาจจะเรื่องอื่นก็ได้ไอ้ตีมึงก็คิดทะลึ่งทะลึ่งอย่างเดียวอ่ะ
ไม่
เขาอาจจะพูดเรื่องอื่นแล้วตีความเป็นอย่างอื่นก็ได้
ไอ้เม้งมาแย่งเมียชาวบ้านอันนี้เรื่องจริงลุง ไอ้เม้งมาแย่งเมียชาวบ้านมันเกินไปมันสองหนึ่ง มันร้องโหยหวนเลยมันเกิน
เสียวห้าก็ไม่ใส่ใช่ป่ะ
ไม่เขามาตรวจตาหรือเปล่าเขาเป็นตำรวจไงเขามาตรวจตาหรือเปล่า
โอ้โหตรวจตาเขามาตรวจตาอ๋อ
เอาอีโว
ตรวจตามร่างกายใช่ป่ะ
รู้เชื่อปะล่ะรู้เชื่อปะล่ะเชื่อ
ปั่น
เรียกเรียกทุกคนรวมมามากันยังอ่ะพวกไอ้พิงค์ไอ้มาดีอ่ะ
มาดีได้เสียงแถวนี้ปะ
มาแล้วครับลุง
อยู่ไหนวะ
ไอ้จุกไปใส่เสื้อผ้าดีๆไปใส่เสื้อธนาคาร
ตอนนี้เอามาเอายูมาเอากันดีไป
ไปใส่เสื้อธนาคารดีๆแล้วพี่โนอ่ะ
ไอโจมึงเป็นหนี้ห้าหมื่น
พี่โนกำลังมาพี่กับพี่โนกำลัง
อ่าแล้วก็ไอ้โจมึงเป็นหนี้อ่าห้าหมื่นแปดพัน
ค่าอะไรพี่
อ่าใครได้อัพรูปลงทวิตเตอร์หน่อย
ทำอะไรก็ไม่รู้
มึงไปทำอะไรตรง
อ๋อไอ้ที่ผมไอ้ที่ผมไปสูบในนั้นนะ
เออ
เอ้า
กดเขายังเป็นกดเหล็กอยู่
เอา
ไม่มันอันนั้นมันบุหรี่ไม่ใช่หรอนี่อันนี้บ้องไม่ได้หรอ
บุหรี่ว่าเองว่าหนักแล้วอันนี้ยิ่งกว่า
บุหรี่ไม่ได้มึงเอาบ้องเลยเหรอ
มันเหลี่ยมใส่ลุงอ่ะ
เฮ้ยลุงว่ารถเก็บดีกว่าปะให้มันดูแบบเหมือนไม่มีคน
ห้าหมื่น
ใช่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 รถเก็บไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถจอดเอารถกูจอดไว้คันเดียวพอ
พอดีเลขอะไรมาดี
ไอ้รถเจ้าของรถคนอื่นก็เอารถไปเก็บดิ
อะไรกันเนี่ย
คำหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง
อ่าเดี๋ยว
อยู่เนี่ยอยู่เนี่ยแหละ
ไอ้ไปใส่ชุดแก๊งไปใส่ชุดแก๊งไปใส่ชุดแก๊ง
สี่ศูนย์หนึ่ง
ไอ้มิตรมารวมกันที่บ้าน มารวมที่บ้าน
นี่
บ้านเนี่ย
สุนตีนะครับเอารถคันนี้ไปกู
ก็เอาอีโวมาดิอย่างนี้อีโวอ่ะ
เอารถเก็บเอารถเก็บเอารถเก็บ
เก็บได้ปะนะ
ที่ตูดขับที่ตูดสะบัดเลยไหม
ไอเลโก้เหรอ
ใช่
เอาดอสมาดิถ้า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 
ดอสแต่อยู่ของพี่พิงพี่พิงขอคืนไปแล้ว แม่ง รถเก็บโจ๊ก รีโวลูชั่นน่ะ
ไม่ได้ตอนเช้าด้วยเออเอาไปเอาไปก่อนก็ได้ตอนเย็นเอามาคืนด้วยนะ
โอ้ยต้องถาวรไม่เอาไม่ยืมอ่ะแม่งให้ยืมเหมือนดอสอีกแล้ว
ไม่ได้ยืมก็แบบว่าตอนเย็นมาก็ขับขอขับไงว่าไม่อยากขับรถแบบนี่เพราะมันถนัดอีโวแล้วตอนเนี้ย
เอา
ไอ้มิตรเก็บรถเก็บรถได้ป่ะ
ถนัดอีโวแล้วไงประเด็นอ่ะ
เก็บรถได้ป่ะเห็นจุดเปล่า
ไม่มีครับพอดีผมมึงไอ้
อ๋อแสดงว่าไม่ได้ไม่เป็นไร
ไอ้ผมผมต้องนอนครับ ผมง่วงอืดลืดปืด
งั้นมึงก็ไปนอนก่อนไปนอนนู่นก่อนไป
ไม่มียศนอนไม่ได้
นอนก่อนนอนก่อนนอนก่อน
คือนับดิชุดกินเล้งสูตรไปนู่นน่ะไปเตียงนู่นเลยไกลๆนู่นน่ะในเมืองเดี๋ยวแก๊งสูตรมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีหกโอเคหกคนไอตีนำทีม วิธีการเล่น
คนไหนอาตีอะ
ตีนำทีมทีมนี้เดี๋ยวกูนำทีมคนในบ้านเอง
ได้
แอบตรงไหนบ้างว่า
ลุงเราจะล่อเขาเข้าในบ้านหรือว่าเราจะเล่นอยู่ตรง
ไม่ไม่ไม่คือคือมึงต้องรอให้เขาโถมเข้าไปในบ้านก่อนแล้วมึงค่อยเข้าหลัง
โอเคครับ
หรือว่าคนที่มันยืนเม่อเม่ออยู่หรือว่าอะไรพวกมึงก็เล่าออกไปทีละคนนะออกไปเซตเซตละสองเซตละสองเซตละสองคนถ้าโถมมาทีเดียวตายหมด เดี๋ยวกูจะคุ้มกันในบ้านถ้ามันโถมเข้าไปในบ้านเยอะมึงต้องช่วยพวกกูเลยเพราะพวกกูไม่ไหว กูจะสกัดถ่วงเวลาให้
รับทราบครับลุงไปไปนอนก่อนดีกว่า
คนในบ้านมานี่คนในบ้านมานี่
นอนให้เต็มอิ่มเราจะออกทำศึกกันแล้ว
ใครเนี่ย
รอง
เท้ารองเท้าไอ้จุกรองเท้าจุกรองเท้า
จุกลงลงลงจุกลงมาดิ
เท้าแล้วมันเป็นรองเท้าอีกทีนึงอ่ะ
หกหมื่นห้าพัน
โอ้โหแม่งถอดรองเท้าแล้วเป็นรองเท้าคืออะไรวะ
อะไรอะไรอะไรรองเท้าแล้วเป็นรองเท้าอะไร
อ่าคนในบ้านมารวมกันคนคนในบ้านมารวมกัน
รองเท้าปลาฉลาม
ข้างนอกข้างนอกข้างนอกออกไปข้างนอกออกไปเร็ว
คนในบ้านมารวมกันคนในบ้านคนในบ้านใส่สูทอะใส่สูทธนาคารมารวมกัน ฮัลโหลคนใส่สูทมารวมกันเร็วๆล่างบ้าน
แล้วเล่นในบ้านเราก็ต้องถอดรองเท้าลุง
อะไรนะ
แล้วเราฆ่าเขาในบ้านเราก็ต้องถอดรองเท้า
ใช่ อ่าเนี่ยพวกเราจะเล่นอย่างนี้อ่าเราจะเล่นล่างบ้านเราจะไม่เล่นข้างบนข้างบนยากมาก ข้างบนเอาไปสองคนไอ้แจ็คมีปืนเล่นล่างบ้านกับกูไอ้จุกรอตีตำรวจกับกู จุกเล่นบริเวณหน้าบ้าน ตรงนี้และชั้นสองรอ cover ช่วยโอเคป่ะถ้าข้างล่างบ้านไม่ไหว คืออย่างนี้ถ้าเราไม่ไหวเราออกไปข้างนอกออกไปข้างนอกแล้วกลับเข้ามาใหม่ get ไหม ยังไงตรงนู้นมันก็ล็อกแล้วเราก็วนกลับมาใหม่ ลองหาวิธีเล่นดูอ่ะของเราอ่ะเล่นเล่นเล่นอย่างที่ตัวเองเลยที่เราจะไม่เสียเปรียบตอนโดนยิงอ่ะ โอเครอเลยนะเดี๋ยวจะไปเรียกเดี๋ยวรอตำรวจไปแล้วไอ้แจ็คไปกูจะไปอุ้มคน
มีจุดป้อมปืนอันหนึ่งเทพมากครับลุงตรงนี้นี่
เออ
ตรงนี้ครับลุง บอกเลยว่าไม่ตำรวจทำอะไรไม่ได้แน่นอน
ติดเตียงอีกแล้ว
ตรงไหน มาดี มาดีตรงไหน
ลงจอดรถข้างนอกครับลุง
มันทำไมอ่ะไปเด้
มันเป็น
โอเค
มันมันเป็นข้างบนเนี่ย
ไหนตรงไหนวะ
ยิงให้เพื่อนได้ครับ
คือมันจะไม่ล่วงใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยกระเช้าเนี่ย
แต่ ยิงหรือเปล่ายุมลุมสาดหรือเปล่า
เอ้ามันก็มันก็ลุมยิงคนนั้นมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยไงถ้ามันลุมยิงตัวเนี้ยเราก็
ยิงกด
โผล่จากข้างนอกแล้วเราก็แทงมัน
ลุงเอาถุงศพไปยังครับ
เอาไปแล้วเอาไปแล้ว
ต้องขึ้นทางหลังบ้าน ขึ้นหลังคาได้ ขึ้นไปตรงนี้
มึงขึ้นไปคนหนึ่งเนี่ยมึงมือขึ้นไปคนหนึ่งล่อไปคนหนึ่ง
ให้
ปาปาปา
ให้ให้คนคนซุ่มยิงพวกคนซุ่มยิงเราไป
เออ
เราหนึ่งคนเสียสละใครก็ได้ขึ้นไปข้างบนมีปืนอ่ะใครเราแก๊งแก๊งหน่วยพรางอ่ะ
มีใครมีแจ็คกี้คนเราไม่มีเลยมีแจ็คกี้คนเดียว
ไอ้มาดีอ่ะ
คนมีปืนไม่อยู่ใครวะเนี่ย
เอาสวัสดีพ่อหนุ่ม
ว่าไง
เอา พ่อหนุ่มชื่ออะไร
มีอะไร
ผมหลงทางไหม
จะไปไหนอ่ะ
ผมผมจะไปทำงานเนี่ยแต่ผมหลงทางมา
เข้าเข้าไปข้างในบ้านได้ไปถามคนในบ้านได้มีคนอยู่เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ได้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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปรับเพื่อนก่อนนี่
เข้าเข้ามาข้างในได้เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไม่ต้องไปไหนไกลแล้ว
วุฒิกะอะไรเงี้ยเข้าไปตีข้างในอยู่แล้ว เราค่อยตลบทีเดียว
ไอ้
มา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 
ตลบ
เก็บนักเรียนตำรวจถ้าเก็บนักเรียนตำรวจหมดปุ๊บข้างในสบาย
แต่ต้องไม่ปรับปากฉลาม
เพราะว่าเพราะตัวปืนมันตายหมดแล้วไง
เออไม่อุ้ยไม่ต้องห่วงต่อยต่อยต่อยมันก็ล่วงแล้ว นักเรียนตำรวจไม่ใช่กรอบมันไม่มีกรอบ
ใช่ไม่มีปัญญาซื้อทำ
เป็นไปได้เอา
แอบเราต้องแอบเนียน
เนี่ยมือปืนเนี่ยต้องอยู่
เป็นไม่ได้เราต้องเล็งพี่เม้งก่อนเลยพี่เม้งไงนอนเอาให้แบบว่าเขาไม่มีคนสั่งก่อน
เริ่มแล้วทุกคนทุกคนฟังนะแอบแอบด้วยกันแอบด้วยกันแอบด้วยกันได้
เอาตีเลือกที่เอาตีเลือกที่
ตอนเข้าเข้า
ก่อนข้อโถไอ้ควาย เงื่อมตายมาเทือนเงื่อนมาอะไรมี เงินก็เก่ง ว่าต
อยู่ตรงไหน
เก่ง
มึงพยายามขึ้นไปข้างบนก็ได้ข้างบนเนี่ยเล่นคนหนึ่งอ่ะ
เนี่ยแหละครับ
อ่าอ่าบนสุดแล้ว
โอเคครับ
เมื่อถึงข้าชีพมาลาย
ทำอะไรครับนี่คุณพ่อ
อืมวอตำรวจ
เข้าได้หมดเลย
เนี่ย
ข้างหลังก็เข้าได้
ข้างหลังล็อกไว้ป่ะพี่
รอต่อยเนาะโอเค ใครอยู่ในนี้ไหมล่ะ ไม่มี
ไอ้มิตรทองเท้า กดในบ้านห้าพันโดนห้าพันมึงอะ
รู้ครับรู้ครับตักเตือนก่อน ไปทางไหนวะ
มึงต้องไปกันหมดมึงก็ออกมาดี
มีอะไรหรือเปล่าผบร
พอดีมันมีมันมีเคสมานะครับ
เคสอะไรอ่ะ
เคสการจับ ตัวประกันไว้ข้างในครับเคสอุ้มอะครับ
ไม่มีนะ
ใช่หรือเปล่า รู้ผมกดปิดมันไปโดนโดนระเบิด ผมไม่ได้ตั้งใจนะ
เฮ้ยคุณบุกรุกแล้วนะหมายอะมีหมายเปล่า
หมายนายกเขาบอกว่าไม่ยังไม่ต้องใช้ครับตอนนี้เดี๋ยวจะหมายตามมาทีหลังครับแต่ตอนนี้คือมันมีเคสมาครับผมต้องเข้าช่วยเหลือครับ
อ่ะฮะ ไม่มีเสียงโอเวอร์ไดโอเวอร์อัพเลยอะ อ๋อได้แจ็คเปิดเหรออ๋อเหรอ
หา cover ไว้หา cover ไว้ตลอดหา cover ไว้หา cover ไว้
มันยิงอะไรกันข้างนอกวะไปดูกัน เข้าบ้านไม่ไหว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 มาเล่นในบ้าน เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน ยิงสกัดให้ยิงสกัดให้เข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านมาเข้าบ้านมา เข้าบ้าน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 เล่นในบ้านเล่นในบ้าน
เอาคุณพ่อใส่รองเท้านั่นเอารองเท้าเลยครับเอาห้าพัน แน่ยังไว
เชียดล้มหมดปะน่ะข้างนอกไอ้สัตว์
แล้วเขารีบออกกันเกินเมื่อกี้
ใช่หรอมันออกมากันเลยเหรอทีมเราอ่ะ
ออกมาต่อยเลยครับ
อ้าวแล้วใครออกมา
ไม่รู้ครับ
เขาเขาเห็นลุงเขาเห็น
เขาเห็นเหรอ
มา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 
ลุงยิงข้างในไม่ดีกว่า
มามามาผมจะระเบิดประตูบ้าน
นิดนึงอ่ะ
อะไรนะ
ไปอีกนิดนึงอ่ะข้างหลังอีกนิดนึงอ่ะตรงนี้มันจะได้ไม่โดนผมแทงแล้ว
ไม่มึงต้องไปข้างหน้ามึงต้องไปเล่นข้างหน้า
แป๊บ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 รอแป๊บรอแป๊บ อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปออกมา
แทงไปจก
สวยพี่เอ้า
เฮ้ย
มันใส่เกาะใส่เกาะใส่เกาะ
เชื่อไม่ไหวว่ะต้องเล่นห้องบนว่ะข้างล่างไม่เล่นไม่ได้ไปข้างบนไปข้างบนไปข้างบน
ระเบิดอยู่
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ตึงตึงข้างหน้าไว้ตอรอตึงข้างหน้าไว้ตึงข้างหน้าไว้อย่าให้เข้ามาอย่าให้ใครเข้ามา
ข้างล่างเล่นไม่ได้เฮ้ยข้างล่างเล่นได้ข้างล่างเล่นได้มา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 เล่นล่างเล่นล่างเล่นล่างมานี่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 เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวบอก เดี๋ยวเดี๋ยวเราโถมออกไปข้างนอกแล้วเราโถมไปตีไปตีข้างหลังเดี๋ยวมึงรอโถมไปตีข้างหลังนะเปิดประตูแล้วไปตีข้างหลังถ้ามันเข้ามาข้างในโลแล้ววิ่งออกไปข้างหลังเหมือนเดิมไป เดี๋ยวกูยิงให้
ถอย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  หากระบังหากระบังหากระบังไว้หากระบังไว้ เดี๋ยวตามมาเดี๋ยวตามมาเดี๋ยวตามมา เช็คกระลาดก่อนเช็คกระลาดก่อนเช็คกระลาดก่อน
ยกไอ้ถอยไป
มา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 เข้ามาเข้ามาตามมาตามมาตามมา ตามมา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  เอาเลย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 
เดี๋ยวผมเปิดหมัดเปิดให้ผม
เปิด cover ให้เข้าไปทุบเข้าไปทุบเดี๋ยว cover ให้ เข้าไปทุบเลยเดี๋ยว cover ให้เข้าไปทุบเข้าไปทุบ
มีคนเดียวใช่ไหมข้างในพี่
ยิงให้หน่อยซานต้าเนี่ยมามายิงตรงนี้
ถอยมาถอยมาก่อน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 เจฟถอยมาก่อน
ปล่อยปล่อย
ไม่ไม่ฟังฟังฟัง
คนเดียว
ข้างบนอ่ะข้างบนเล็งลูกซองไว้คนนึงเดี๋ยวผมเคลียร์ข้างล่างให้เดี๋ยวผมเคลียร์ข้างล่างให้มามามา
เฉียงไม่ไหวว่ะ
วิชิตเข้าไปทุบดิเดี๋ยวยิงให้
ไม่ไหว
เข้าไปทุบดิ
ลงมาระวังระวัง
ไม่ไหว
ไม่ต้องกลัวเหลือ
รอไว้รอไว้ข้างบนเดี๋ยวเพิ่งขึ้นเราข้างบนเดี๋ยวเพิ่งขึ้นเราเคลียร์ข้างล่างก่อนเราเคลียร์ข้างล่างก่อน
หลังเข้าหลังเข้าชุดพราง
นี่ต้องยิงวิชิตด้วยนะ
โอ้ย
เอ้ยถ้างั้นไปช่วยข้างหลังช่วยข้างหลังช่วย
โอ้ยเชียไม่ไหวสัตว์ต้องมี taser
ทุบหน่อยทุบหน่อยทุบหน่อย
ทุบต่อไป
โอ้โหแม็กยิงมึงยิงด้วย taser บ้างดิแล้วใช้ลูกซองเดียวก็ได้
หลบดีหลบหลบหลบ
โอ้ย
taser บ้างไม่ต้องใช้ลูกซอง
เอ้ยมันต้องใช้มันต้องมันต้องยิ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 ง
ถอยถอยถอย
วิชิตมานี่วิชิตมานี่มานี่เข้ามาข้างหน้าทุบไปเลยเฮ้ยโทษโทษเขียละ
ทุบอยู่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 ตายแล้ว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 ข้างในข้างในเคลียร์ไหมไหนไหนไหน
เดี๋ยวผมทุบเองพี่โน้ทุบเอง
เอาไว้เอาไป
ไม่ไหวว่ะมันต้องมียา ยากันลูกซอง
เคลียร์ในบ้านศพอยู่ในบ้านเคลียร์ในบ้านไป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 เคลียร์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 ไหม
เฮีย
ตีตีตีพี่ตี
มันล็อกเป้าไม่ได้หลบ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 
เฮีย
โอ้ยหลบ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 เอามาข้างนอกในห้องไม่ได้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 ในห้องแคบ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  เอาศพไปก่อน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 เอาศพลงมาก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปที่ไหนวะ
นี่ผมออกให้
มาแล้ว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 เฮ้ยหลบนักเรียนตำรวจโอเคเคลียร์หน่อยเคลียร์ทุกห้องยังเคลียร์
เย้
เอาศพเอาศพไปไว้นู่นเลยไปศพไปไว้นู่นเลย
สัตว์เอ้ยไม่ไหว
ถอยถอยโอเค
ชื่อไม่ไหวว่ะ
ตำรวจตำรวจดูดูด้วยว่าเอ่อเอาเอาศพเข้าไปรักษาด้วย